สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง SJJ Sun Jud Jud ที่นี่คือที่ที่คุณจะได้รู้เรื่องราวสุดพีคจากนิยาย ซีรีส์และอนิเมะทั้งตะวันตก และตะวันออกแบบจบครบใน ห้า นาที วันนี้ผมมีเรื่องที่ต้องบอกเลยว่าถ้าคุณมีโอกาสได้ครอบครองมัน ชีวิตคุณจะเปลี่ยนไปตลอดกาล ผมไม่ได้พูดถึงลอตเตอรี่หรือทองคำอะไรนะ แต่ผมกำลังพูดถึง Death Note เชื่อไหมว่าครั้งหนึ่ง ผมเคยเป็นเจ้าของมันมาก่อน เรื่องมันเริ่มขึ้นเมื่อผมบังเอิญเจอสมุดเล่มหนึ่ง ตกอยู่ ไม่ใช่ มันไม่ใช่ผม มันคือยางามิไลท์ เด็กหนุ่มอัจฉริยะที่สุดในรุ่นที่วันหนึ่งขณะกำลังเบื่อโลก เขาก็ได้เจอกับสมุดบันทึกมรณะ หรือ Death Note ที่ยมทูตลูคทำหล่นลงมา แค่คุณเขียนชื่อใครลงไปในสมุดเล่มนี้ คนคนนั้นก็จะตาย ง่ายๆ แค่นั้นแหละ ไร้สาระโคตรโคตรไลท์เลยลองเขียนชื่ออาชญากรคนหนึ่ง แล้วอาจเขาก็ตายจริง ๆ ลองคิดดูดิ สมองคุณจะทำงานหนักแค่ไหน ในตอนนั้น ตอนนั้นเองความคิดของไลท์ก็เริ่มบรรเจิด เขาต้องการสร้างโลกใหม่ที่ปราศจากอาชญากร เขาจึงใช้ชื่อว่าคิระ หรือพระเจ้าแห่งความยุติธรรม ทุกคืนเขาจะนั่งเขียนชื่อคนร้ายลงในสมุดเล่มนั้น จำนวนผู้เสียชีวิตพุ่งสูงขึ้นอย่างน่าตกใจ จนกลายเป็นประเด็นระดับโลก ประชาชนส่วนหนึ่งเชื่อว่าคิระ คือฮีโร่อีกส่วนมองว่าเขาเป็นปีศาจ โลกกำลังแตกออกเป็นสองฝั่ง แต่แล้วจุดเปลี่ยนก็มาถึง เมื่อนักสืบที่เก่งที่สุดในโลกที่ไม่เคยเปิดเผยตัวตน นามว่าเตลได้เข้ามารับคดีนี้ แอลเป็นคนแปลกประหลาดมากครับ เขาจะนั่งยองๆ กินขนมหวานตลอดเวลา แต่สมองของเขาเนี่ยระดับ ไอ คิว ห้าร้อย แอลประกาศท้าทายคิระออกอากาศทั่วโลก ไลท์ก็รู้ทันทีว่าแอลคือศัตรูที่สมน้ำสมเนื้อของเขาแล้ว เกมแมวไล่จับหนูครั้งนี้ บอกเลยว่าไม่มีใครยอมใคร การต่อสู้ทางความคิดก็เริ่มต้นขึ้น แอลใช้ทุกวิถีทางเพื่อพิสูจน์ว่าคิระคือไลท์และ